สวัสดีครับ ครับวันนี้เจอกันอีกแล้วครับผม ก็ วันนี้จะพามาดู ต้นอบิวครับผม ต้นอบิวหรือเอบิวครับอันนี้ผมก็เรียกผิดเรียกถูกครับ ก็ อันนี้เป็นต้นทดลองของผมนะครับที่ผมทดลองปลูกก่อนที่จะขยายปลูก อีกให้เต็มพื้นที่นะครับ อันนี้เป็นต้นอบิวนะครับแบบ เสียบยอดครับแบบเสียบยอดสูงประมาณ1เมตรครับ1เมตร1เมตร เป็นต้นพันธุ์เสียบยอด อันนี้ผมทดลองปลูกประมาณ1เดือนแล้วครับผมเพื่อทดลองดูว่าพื้นที่เราสามารถปลูกได้ไหม นะฮะก่อนที่จะลง ให้เต็มพื้นที่นะครับ มาดูนะครับหลังจากที่เราปลูกไป1เดือนนะครับ ก็อันนี้ผมให้เจอแดดร้อยเลยครับ แดดร้อยไม่มีการทำสแลนบังอะไรไปเลยนะครับ มาดู กิ่งแรกนะของเขา ออกเหมือนแพ้แดดหน่อยอาจจะเรื่องของการปรับตัวนะครับผมก็สันนิษฐานเอานะครับส่วนยอดล่างนะฮะ ข้างล่างเนี่ยแตกยอดมาแล้วครับ1เดือน ก็แตกยอดไวดีครับ แตกยอดเร็วดีนะครับ รอยแผลที่เขา เสียบยอดไว้ก็สนิทดีครับแข็งแรงดีนะฮะ1เดือนนะครับที่ลงดินไว้ ก็เป็นที่น่าพอใจ ก็สันนิษฐานว่า น่าจะปลูกได้ครับกับพื้นที่ของผมนะฮะ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ เดี๋ยวจะให้ดูสภาพดินนะครับ เนี่ย สภาพดิน โหดร้ายมากครับ เป็นดิน เขาเรียกว่าอะไรดินดานหรือเปล่าครับนะฮะเนี่ยแบบนี้เลยครับ หน้าแรงนี่แข็งโป๊กมากครับ มีหิน มีกรวด ดินลักษณะกึ่งดินเหนียว แล้วก็ดินดานสีขาวๆเนี่ยฮะ นะครับแต่ผมก็ ไม่ได้ปลูกลงเลยดื้อๆนะครับ ผมเตรียมแปลงไว้นะครับ โดยผมขุดนะครับ ประมาณ50 คูณ 50ครับ ลึกก็ อยู่ประมาณ40เซนครับอยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ผมคลุกด้วย เดี๋ยวที่พามาดูดีกว่าอันนี้ เดี๋ยวมาดูหลุมที่ผมกำลังขุด อันนี้ผมเตรียมแปลงไว้นะครับ ผมจะปลูก2แถวครับแถว1แถว2ไล่ยาวไปทางนู้นครับเนี่ยตามจุดสีฟ้าที่ผม มาจุดไว้นะครับ ก็จะได้อยู่อีกประมาณ10ต้นครับ ปลูกไว้พอได้รู้จักกับอาบิวนะครับ ระยะที่ผมปลูกนะครับ จากจุดหนึ่ง ระหว่างต้นนะครับระหว่างต้น ผมปลูกที่4เมตร50ครับ ส่วนระหว่างแถว นะฮะ5เมตรครับ ระหว่างแถว5เมตรนะครับ พื้นที่ผมปลูกได้อยู่10ต้นพอดีครับ10ต้นพอดีกับพื้นที่เล็กๆตรงนี้ครับ10ต้นพอดี11ต้นกับ เนี่ยฮะ ต้นตัวอย่าง ต้นตัวทดลองของเราครับ ปลูกนะ1เดือนเห็นแตกยอดดีผมยังไม่เคยใส่ปุ๋ยนะครับเพราะว่า เราหมักดินไว้ก่อนนะครับนี่มาดูการหมักดินของผมครับ อันนี้ที่ผมหมักดินไว้เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะฮะ มาดูหลุมที่ผมเพิ่งขุดวันนี้นะครับ เนี่ยครับ ผมขุดประมาณ กว้าง50นะครับ กว้าง50คูณ50นะครับอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางผมจะขุดลึกลงไปอีก นะขุดลึกลงไปอีกเพื่อที่ เราจะใส่นะครับนี่อุปกรณ์วัสดุไม่ใช่อุปกรณ์วัสดุที่เราจะใส่นะครับ มีนะครับขี้วัว หมักไว้แล้วนะครับผมหมักไว้แล้วจริงๆไม่หมักก็ได้เพราะว่าเราต้องหมักในหลุมอยู่แล้วกับเนี่ยฮะ เศษใบไม้นะครับ เศษใบไม้นี่ผม กวาดกองหมักไว้นะครับ ก็น่าจะย่อยสลายแล้วเพราะว่ามันเย็นแล้วแล้วก็มีเม็ดหญ้าเอ้ยไม่ใช่ เม็ด เมล็ดของกิ่งไม้ต้นไม้ที่เรากวาดรวมไว้มันเริ่มงอกแล้วครับก็น่าจะใช้ได้แล้วฮะแต่เราก็หมักในหลุมต่อ นะครับนี่สองส่วนนี้ครับ คลุกเคล้าเข้าไปเลยหนึ่งหลุมนะครับผมใช้ขี้วัวประมาณ ครึ่งกระถาง แล้วก็ เศษใบไม้หมัก ครึ่งเข่งครับครึ่งเข่ง นะครับ อันนี้ที่ผมขุดไว้นะครับลึกตรงกลางก็แล้วแต่ความขยันครับ มาดูนะ พอขุดเสร็จ ผมก็จะเท เศษใบไม้ ที่เราหมักไว้นะครับ กับขี้วัวลงไป ผสมกัน คลุกเคล้าก่อนข้างล่างก่อนนะครับอันนี้ผมเคล้าข้างล่างก่อนนะครับ ส่วนหนึ่ง จากนั้นเราก็กลบดินผสมเข้าไป แล้วก็ใบไม้แห้งอีกรอบเป็นรอบกว้างอีกนะครับ เศษใบไม้แห้งเป็นรอบกว้างอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ฮะ ที่หลุม ผมจะเท ในส่วนของเศษใบไม้แห้งไปก่อนนะครับเศษใบไม้ที่เราหมักแห้งไว้ก่อนนะครับ เนี่ยครับ ส่วนผสม เศษใบไม้ อันนี้ยังไม่แห้งเท่าไหร่น่าจะอยู่ด้านบนครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เนี่ย เทหมักไปก่อนข้างล่างนะครับแล้วก็ขี้วัวอันนี้ขี้วัวผมหมักมาแล้วครับ พอดีมันมีขี้วัวหมักไว้นะครับ ส่วนผสม เทเศษใบไม้ลงไปก่อนในหลุมครับ มาดู หลุมที่ผมหมักไว้แล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ เนี่ยครับ ผมหมักไว้แล้วนะ มาดูครับจากดินดานก็ร่วนซุยขึ้นมาเลยครับขึ้น พอเราหมักเตรียมดินไว้นะครับ ความกว้างใหญ่ของหลุมก็แล้วแต่เราขยันเลยครับอันนี้ผมก็อยู่ประมาณ50 คูณ 50ครับ อาจจะกว้างกว่า ความลึกก็อยู่ประมาณ 30-40 เซนนะครับความลึกนะครับ เวลาเราผสมเข้าไป เนี่ยครับ ผมวางท่อน้ำหยดไว้ เนี่ยครับ ทดลองดูครับทดลองดู กับพื้นที่ดินแบบนี้ครับแต่เราเห็นสภาพดินแล้วก็ต้อง ปรับสภาพดินอยู่ครับก็ปรับสภาพเฉพาะดิน ในจุดที่เราจะปลูกนะครับ หญ้าผมยังไม่ตัดนะครับเพราะว่าเรายังไม่ปลูกเดี๋ยวค่อย ตัดแล้วเอาเศษหญ้ามาคลุมเวลาเราปลูกอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ย ที่ผมหมักไว้อาทิตย์ที่แล้วครับ1 อาทิตย์นะครับนี่ดูเนี่ยฮะ พร้อมปลูกได้แล้วครับ พร้อมปลูกได้แล้วแต่ว่าต้นพันธุ์ยังไม่พร้อมครับเพราะว่า จุดนี้10 ต้นนี้ครับผมจะปลูกแบบ เป็นต้นเพาะเมล็ดนะครับ ผมก็ได้เพาะ เลี้ยงไว้ในกระถางไว้แล้วนะครับเพาะเลี้ยงในกระถางไว้แล้ว ก็คาดเดาว่ารอให้ต้นแข็งแรงอีกนิดนึงนะครับ น่าจะประมาณ สิงหาครับน่าจะได้ปลูกนะฮะจุดนี้ครับเราเตรียมดินไว้ก่อนครับเตรียมดินไว้ก่อน นะครับเตรียมดินไว้ก่อน วัดพื้นที่เตรียมดินไว้แล้วนะครับ เนี่ยฮะ หลุม ปลูกได้10 ต้นครับทดลองดู ได้ผลรอดหรือไม่รอดยังไง เดี๋ยวเราจะ มาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนะครับ นี่ เดี๋ยวมาจบคลิปด้วย ต้นอบิวนะครับ เป็นต้นทดลองเราต้นแรกเป็นต้นเสียบยอดนะครับ นะฮะ ยอดล่างนี้กำลังสวยครับแตกยอด มานะฮะยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับก็มียอดให้เห็นแล้ว ส่วนด้านบน ก็ ยัง ไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ น่าจะด้วยของการประสานหรือของ ต้นตอเดิมนะครับอาจจะส่ง อาหารมาให้ไม่เพียงพอนะครับได้เฉพาะยอดล่างก่อนนะครับแต่ยอดล่างก็เป็นยอดแม่พันธุ์นะครับยอดแม่พันธุ์เนี่ยครับ ยอดแม่พันธุ์ ส่วนเขาเนี่ยครับรอยเสียบยอดของ เขานะฮะ เนี่ยอันนี้นี่ กิ่งนี้ครับเขาจะเลี้ยงก่อน มาเริ่มแตกยอดนะครับ ส่วนกิ่งเนี้ยครับกิ่งยาว ยาวกระโดงยาวมาเลยครับ ลักษณะใบก็ออก คือยังไม่สดชื่นนะครับยังไม่สดอันนี้1 เดือนนะครับ1 เดือนแล้วที่เราลงดินนะครับ ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับผม ครับสวัสดีครับ